อ่าสำหรับวันนี้นะครับกูก็จะมาอ่า สอนในเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ โปรแกรม SketchUp for School หลังจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ เราได้ติดตั้งโปรแกรมไปเรียบร้อยนะครับอ่านักเรียนก็จะ เข้าการใช้งานคลิกไปที่ All App เนาะแล้วเลื่อนมาข้างล่างเลือก SketchUp for School นะครับ รอสักครู่นะครับ ในเมื่อโปรแกรมขึ้น Dialog Box มาให้นะครับ ก็คลิกไปที่รูปของเราแล้วกดยอมรับ หลังจากนั้นรอสักครู่ปุ๊บ ก็จะกดที่ Start Modeling นะครับ นี่คือหน้าต่างของโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะเหมือนกับตัว SketchUp for Free ที่เราเคยใช้งานก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูการตั้งค่าแอปก่อนนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เราเลือก Default Template เลือก Decimal หน่วยเป็นเมตรนะครับ สังเกตเครื่องมือต่างๆ เราก็จะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรก็ต้องวาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนใช่ไหมครับ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับ เราต้อง อารูปกว้างกับยาวเนี่ยต้องเป็นเมตรนะครับ เราสามารถวาดรูปลากรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยลากไปปกติ หลังจากนั้นนะครับปล่อยมือนะครับ กดที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ เลือกพิมพ์คำว่า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วกด enter มันก็จะปรับเป็นขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรมาให้นะครับ ถ้านักเรียนอยาก เพิ่มความชัวร์ว่าเป็น หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรจริงไหมนะครับ ให้กดไปที่ เครื่องมือ dimension นะครับ แล้วก็ลากที่เส้นออกมา แล้วก็ดูว่า มันมีขนาด หนึ่ง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร ยาว หนึ่ง เมตรไหมนะครับ หลังจากนั้นลอง ดึงวัตถุขึ้นไปนะใช้มือ push and pull เนาะ แล้วก็ดึงเข้าไปเรียบร้อย ปล่อยเมาส์ กดเลขหนึ่ง enter นะครับ สังเกตว่า เมื่อเราลากขึ้นไปแล้วปุ๊บ จะสั้นหรือสูงกว่านะครับ มันก็จะปรับเป็นเลขหนึ่ง enter มาให้นะครับ เป็น หนึ่ง เมตรมาให้เนาะ อ่านักเรียนก็ ใส่สีให้เรียบร้อยนะครับ ใส่สีนะครับ เป็น เลือกเป็น glass and mirror ก็ได้นะครับ อ่าลองดูลักษณะเห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างการ สร้างรูปบาศก์เมตรนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราจะเห็นกว้างยาวแล้วก็สูงหน่วยเป็นเมตรนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ อ่ะโอเค ทีนี้ เราก็เลือกคลิกคลุมวัตถุนะครับ เราทำการย้ายวัตถุ แล้วก็เลือกคลิกขวา make group นะครับ make group แล้วก็ใช้เครื่องมือ move นะครับ ย้ายวัตถุนะครับ เลื่อนมานิดหน่อยนะครับ เพื่อจะสร้างรูปที่สองนะครับ ก็คือ เราจะสร้างรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือ rectangle เหมือนเดิมนะครับ วาดรูปนะครับ ในพื้นระนาบ แล้วพิมพ์คำว่า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ กด enter รูปที่เราวาดปุ๊บจะปรับเป็นขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรมาให้นะครับ ลองเลือกเครื่องมือ Dimension ลากจากเส้นมานะครับ หลังจากนั้นใช้ดินสอนะครับ ลากเส้นกากบาททับนะครับ รูปแนวระนาบนะครับ ตามรูปเนาะ หลังจากนั้นใช้เครื่องมือ move นะครับ ดึงจากจุดกากบาทดึงขึ้นไป ย้ำต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเนาะ อ่า ดึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดดึงขึ้นไปปุ๊บ ปล่อยมือกด หนึ่ง เมตร enter ปุ๊บ อ่า มันก็จะได้พีระมิดขนาดสูง หนึ่ง เมตรนะครับ อ่า ทีนี้ลองลงสีครับผม ลองลงสีเป็น Glass Mirror เหมือนเดิมก็ได้ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของรูปพีระมิดที่เราสร้างขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อย อ่า หวังว่าคงจะไปปรับใช้ได้นะครับ